ตัวนี้จะเป็นราง Picatinny ขนาด ยี่สิบ มิลเนาะสามารถใส่อุปกรณ์เสริมได้นะครับ ยกตัวอย่างอย่างพวกเป็นพวกกล้อง dot red dot นะครับก็ใส่ได้ dot ตัวเล็กๆนะ แล้วก็เป็นพวกเลเซอร์ไฟฉายอะไรพวกนี้ก็สามารถจับมาติดตั้งกับตรงนี้ได้เลยนะครับ กระเถิบมาตรงนี้จะเป็นระดับน้ำนะครับ <coughs> ระดับน้ำที่ติดตัวกล้องมาเลยนะครับ เห็นไหมมันจะมีลูกน้ำด้านในนะครับ อันนี้อันนี้ใกล้กว่า ยิงจี้ ยิงจี้ โอ้โหแม่งสวยว่ะ กระเด็นสวย เป้าไกลสุดนะครับ ตัวนี้ประมาณห้าสิบห้าเมตรได้ โอ้ย แม่นยำสวัสดีครับ ผมทุย Buffalo Man นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะขออนุญาตพาพี่น้องสมาชิกทุกท่านเนาะมารู้จักกับเจ้ากล้องสั้นยิงเร็วอีกตัวหนึ่งของเจ้าตัว Discovery นะครับ นี่ ก็ตัวนี้จะเป็นสเปค WG หนึ่งจุดสอง หกคูณยี่สิบสี่ นะครับ IRAI ตัวนี้เป็นท่อ สามสิบ เนาะเหมาะกับพี่น้องสมาชิกที่เป็นสายล่าหรือจะเป็นสายเป้าแบบยิงเร็วก็ได้นะครับ ย้ำนะว่าสายเป้าแบบยิงเร็วก็คือหมายถึงว่ายิงเชิงสันทนาการนะครับ ยิงเอาสนุกยิงไวอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่เหมาะกับยิงละเอียดเท่าไหร่เนาะอันนี้ผมขออนุญาตไม่แนะนำตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับสำหรับสายเป้าละเอียด มาดูตัวกล้องกัน เดี๋ยวขออนุญาตโชว์รอบๆตัวเขาก่อนว่าความสวยงามประมาณไหนนะ นี่นะครับ ผิวจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับ ตัวราง Picatinny หรือตัวปรับซูมเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวขออนุญาตโชว์น้ำหนักโดยรวมให้ดูก่อน นี่ zero เป็นศูนย์ น้ำหนักโดยรวมปั๊บ หกร้อยสิบสามกรัมนะครับ ก็ไม่หนักมากเนาะประมาณหกขีดนิดๆนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ความยาวตัวกล้องล่ะ สิบเอ็ดเซนนิดๆเกือบเกือบครึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ถึงครึ่งดี ถ้าตีเป็นเอ่อเออโทษทีสิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะครับ เกือบเกือบครึ่งแต่ไม่ถึงสิบเอ็ดนิ้วครึ่งดีนะครับ ถ้าตีเป็นเซนก็จะอยู่ประมาณยี่สิบ เก้าเซนนะครับ ประมาณนี้ยี่สิบเก้าเซนเนาะ เห็นไหม อ่ะเรามาดูรายละเอียดตัวกล้องกันบ้างนะครับ สำหรับตัวกล้องตัวนี้นะครับ เป็นสเปคสั้นยิงเร็วอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปเลย ก็ข้อดีของเขาก็คือกระทัดรัดนะครับ แล้วก็พกพาง่ายหรือว่าสะดวกไม่ใหญ่จนเทอะทะจนเกินไป แล้วน้ำหนักก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ อันนี้เหมาะกับสายล่าหรือว่าสายแบกแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือสายประเภทยิงเป้าเชิงสันทนาการนะครับ ก็คือหมายถึงว่ายิงเร็วยิงฝึกเขาเรียกว่าอะไรนะ ฝึกไหวพริบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ค่อนข้างเหมาะมาก แต่อย่างที่บอกไปเนาะว่าตัวเนี้ย มันไม่ได้เป็นกล้องยิงละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะโฟกัสเป้าที่มันเล็กๆมากๆอย่าง สมมุติว่าเป็นเหรียญบาทเหรียญห้าสิบตังค์อันเนี้ยไม่ค่อยเหมาะนะครับในระยะ ห้าสิบหกสิบ โฟกัสไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะเหมาะกับการยิงเป้าที่เป็นการแข่งขันหรือเป็นยิงเป้าล่านะครับอันนี้จะเหมาะมากเลยอ่ะดูตัวกล้องกัน ด้านหน้าสุดนะครับตรงนี้ตัวเนี้ย จะเป็นกระจังหน้ารังผึ้งนะครับ สำหรับเจ้ากระจังหน้ารังผึ้งเนี่ยนะครับจะเป็นตัวที่ช่วยกันแสงสะท้อนเวลาที่เราใช้งานในช่วงกลางวันหรือว่าช่วงแดดจัดๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่พัฒนาการมาจากพวกท่อกันแสงนั่นแหละจุดประสงค์เดียวกันเนาะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรกระทัดรัดกว่านะครับ ก็คือในกรณีที่เราใช้กลางแจ้งปุ๊บใส่ตัวนี้เข้าไปเลยแสงแดดเนี่ยมันก็จะไม่สะท้อนตกมาที่สายตาเราไม่ทำให้เราปวดตาในเวลายิงนะครับ อ่ะขยับมาตรงนี้นะครับตัวนี้จะเป็นราง Picatinny ขนาด ยี่สิบ มิลเนาะสามารถใส่อุปกรณ์เสริมได้นะครับยกตัวอย่างอย่างพวกเป็นพวกกล้อง dot red dot นะครับก็ใส่ได้ dot ตัวเล็กๆนะ แล้วก็เป็นพวกเลเซอร์ไฟฉายอะไรพวกนี้ก็สามารถจับมาติดตั้งกับตรงนี้ได้เลยนะครับ ขยับมาตรงนี้ตัวนี้จะเป็นท่อ สามสิบ มิลนะครับเหมือนที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าเป็นท่อ สามสิบ ข้อดีของเจ้าตัวท่อ สามสิบเนี่ยคือท่อใหญ่นะครับ ภาพที่เราเห็นผ่านตัวเลนส์กล้องเนี่ยจะค่อนข้างสว่างกว่าพวกท่อเล็กๆทั่วไปอยู่แล้วเหมือนเหมือนที่ผมเคยอธิบายไว้หลายคลิปนะครับ แต่มันจะมีข้อแย้งกันนิดนึงเนาะสำหรับพี่น้องสมาชิกคนไหนที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องของตัวท่อใหญ่และภาพสว่างเนี่ยต้องบอกก่อนว่า เมื่อกี้ผมจะพูดไปต้นคลิปว่ามันไม่เหมาะกับยิงเป้าละเอียดใช่ไหมทีเนี้ยไอ้ท่อใหญ่เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ยิงเป้าละเอียดได้นะมันทำให้แสงสว่างมากทำให้ภาพใสนะครับแต่ความละเอียดของกล้องมันขึ้นอยู่กับกำลังการซูมเนาะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยใสสว่างแน่นอนแต่มันไม่ได้ไหมอ่ามันไม่ได้หมายความว่าจะยิงละเอียดหรือว่ายิงแบบปานีตได้เหมือนพวกกล้องตัวสเปคไซส์เต็มทั่วๆไปนะครับที่เป็นเส้นขยายที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้เนาะ อ่าทีนี้ ตัวนี้นะครับขยับมาตัวนี้จะเป็นตัวปรับบนล่างนะครับเป็นปรับนอกแบบ set zero ได้นะครับเวลาปรับก็คือต้องดึงขึ้นปรับ นะครับแล้วก็ กด จะเป็นล็อกนะครับอันนี้จะไม่สามารถปรับได้ทั้งสองตัวเนาะบนล่างแล้วก็ซ้ายขวานะครับจะเป็นแบบเดียวกันสามารถ set zero ได้นะครับตัวนี้สามารถใช้ตัวหกเหลี่ยมที่ขันขานะครับมาขันตัวนี้แล้วเซตเป็นศูนย์ใหม่ได้ กระเถิบมาตรงนี้จะเป็นสวิตช์ไฟเนาะไฟจะมีทั้งหมดสีเดียวนะครับ ตัวนี้ปรับได้หกระดับนะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู นี่เห็นไหม อ่ะเส้นเล็งก็จะประมาณนี้นะครับเปิดไฟมันจะมีจุดตรงกลางนะครับ ตัวนี้จะช่วย mark เป้าได้ดีมากเลยนะครับ ไม่ใช่เส้นทั้งตัวนะมันจะมีแค่จุดตรงกลาง ตัวไฟเขาก็จะมีทั้งหมดสีเดียวเนาะ ปรับได้หกระดับนะครับความสว่างหกระดับเลยส่วนสวิตช์ขั้นตรงกลางตัวนี้จะเป็นจุดเห็นไหมจุดนี้ก็คือปิดนะครับ อ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องสวิตช์ไฟกระเถิบมาตรงนี้จะเป็นระดับน้ำนะครับ ระดับน้ำที่ติดตัวกล้องมาเลยนะครับเห็นไหมมันจะมีลูกน้ำด้านในนะครับ มีฟองอากาศด้านในแล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวเก็บลูกอันนี้ผมเคยรีวิวเจ้าตัว วี ที อาร์ ไปแล้วนะครับตระกูลสี่สิบหก เอ โอ เอ ซี ถ้าจำไม่ผิดเนาะมันก็จะมีเหมือนกันนะครับ Discovery โฉมใหม่ๆเนี่ย เขาจะทำตัวเก็บลูกกระสุนมาแล้วนะครับแต่เป็นลูกกระสุนปืนลมเนาะไม่ใช่ลูกกระสุนจุดสองสองอันนี้ก็คือเขาทำเอาใจสำหรับสายปืนลมมานิดนึงเนาะแต่ก็ใช้กับปืนจุดสองสองได้เนาะเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำการรีวิวยิงกับเจ้าตัวปืนจุดสองสองให้ดูเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวศูนย์ถ่วงสำหรับเช็คองศาตัวกล้องนะครับว่ามันเอียงประมาณกี่องศาลาดประมาณกี่องศานะครับ กระเถิบมาตัวนี้จะเป็นกำลังซูมนะครับ หนึ่งจุดสอง เท่า เห็นไหม แล้วก็สอง สาม สี่ ห้าไปยันหกเท่านะครับสูงสุดของเขาคือหกเท่าเนาะ ประมาณนี้เลย <coughs> แล้วก็กระเถิบมาตรงนี้จะเป็นราง Picatinny นะครับขนาดยี่สิบมิลเหมือนด้านหน้าเลยเห็นไหม ตัวนี้สามารถติดอุปกรณ์เสริมได้เช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไฟฉายเลเซอร์ตัว red dot อะไรพวกนี้ก็สามารถติดได้นะครับที่มีขนาดเล็กๆเนาะก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะครับสำหรับเจ้าตัวรางตัวนี้นะครับสามารถติดอุปกรณ์เสริมได้ด้วยเนาะขยับมาตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเลนส์ด้านหลังสุดลองสังเกตดูนะครับเลนส์เขาจะนูนๆเหมือนที่ผมเคยอธิบายไว้เนาะว่าตัวเนี้ยโฉมใหม่ๆของ Discovery เนี่ยจะเป็นเลนส์วายหมดแล้วนะครับข้อดีของเจ้าตัวเลนส์วายก็คือว่าเวลาที่มันจับภาพเนี่ยมันจะจับภาพในแนวกว้างนะครับกว่ากล้อง กว้างกว่ากล้องรุ่นเก่าๆของ Discovery นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อดีของเขาเลยสามารถจับภาพได้กว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับได้ด้วยเนาะปรับระยะสายตานะครับ สำหรับคนที่มีปัญหาสายตาสั้นยาวนะปรับไล่ดูนะครับดูความคมชัดของตัวกล้องเขาแต่ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องสายตาก็ปรับเป็นลบไว้แบบนี้นะครับสุดเลย ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว WG หนึ่งจุดสองหก นะครับเรื่องของรายละเอียดตัวกล้องเนาะเดี๋ยวเราจะลองไปทำการยิงจริงให้ดูกับปืนจุดสองสองนะครับ ในสนามให้ดูนะครับตัวนี้ผมจะขออนุญาตโชว์ในระยะที่ไม่ต้องไกลมากเนาะสักประมาณสามสิบ กับห้าสิบนะครับก็คือยิงกลุ่มให้ดูอันดับแรกแล้วก็อันดับสองก็จะอาจจะแบบยิงเพจให้ดูอะไรประมาณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่ชอบเนื้อหาสาระที่มีประโยชน์แบบนี้ไม่อยากจะพลาดการอัปเดตใหม่ๆจากผมผมแนะนำให้กดการติดตาม นะครับแล้วก็กดกระดิ่ง หลังจากนั้นกดคำว่าทั้งหมด เพียงเท่านี้เองครับท่านก็จะได้รับข่าวสารหรือการอัปเดตใหม่ๆจากผมอยู่ตลอดและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับ
โอเคนะครับตอนนี้ผมอยู่สนามเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตั้งเป้าไว้สองระยะเนาะจะมีสามสิบเมตรตรงนู้นนะครับแล้วก็ห้าสิบเมตร เอ่อสามสิบเมตรนะครับตัวนี้เราจะใช้เป็นเป้าเล็กเหมือนเดิมนะครับตัวนี้เลย ก็คือเป้าขนาดตูดก้นบุหรี่แล้วก็ ห้าสิบเมตรจะเป็นเป้าใหญ่นะครับประมาณเหรียญห้าสิบตังค์เนาะ ก็เดี๋ยวอันดับแรกผมจะซูมให้ดูทั้งสองระยะก่อนเลยทั้งสามสิบแล้วก็ห้าสิบนะครับก่อนยิงดูซูมตั้งแต่ หนึ่งจุดสอง เท่าไปยันหกเท่าเลยนะครับมาดูกัน เป้าแรกนะครับสามสิบเมตร เอาเป็นซูมเป้าล่างแล้วกันเนาะ อันนี้ก็คือ หนึ่งจุดสอง เท่าอยู่นะครับไปที่สองเท่า สามเท่า แล้วก็สี่เท่า ห้าเท่า หกเท่านะครับก็คือระยะซูมสูงสุดของเขาเลยเนาะก็ยังเห็นวงแดงๆอยู่นะครับ วงแดงนี่เป็นวงเล็กนะขนาดประมาณก้นบุหรี่นะครับโอเคเดี๋ยวซูมกลับมา ไปที่ห้าสิบเมตรนะครับ ปรับแท่นลงหน่อย ซูมต่ำเนาะตอนนี้ หนึ่งจุดสอง เท่านะครับ มาดูกัน สองเท่า สามเท่า สี่เท่า ห้าแล้วก็หกนะครับสุดกำลังเลยตอนนี้ โอเคโฟกัสดีนะครับ อันนี้เป็นเป้าใหญ่นะประมาณ วงแดงๆประมาณเหรียญห้าสิบตังค์นะครับ มาเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการยิงกันเลยเนาะในระยะสามสิบเมตรนะครับ สักสามนัดเนาะเหมือนเดิม เป้าล่างดีกว่านะ โอเค บรรจุ ขึ้นลำ ทำการเหนี่ยวไกหนึ่งนัด สองนัด สามนัดนะครับนี่สวยงามเลย มาดูระยะห้าสิบกันบ้างนะครับซูมเท่าเดิมเนาะหกเท่าเนาะ อึ๊บ เป้าบนดีกว่า หนึ่งนัด สองนัด สามนัด ก็กระจุกเดียวกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวแถมให้เนาะเป็นระยะ เป้าเพจเหล็กสามนิ้วนะครับก็จะมีระยะประมาณสี่สิบ สี่สิบห้า นะครับแล้วก็ห้าสิบยาวสุดเลยประมาณสี่เป้าเนาะ เดี๋ยวเริ่มต้นที่เป้าแรกก่อนเลยระยะ ประมาณสามสิบ สามสิบเจ็ด สามสิบแปดนะประมาณนั้นผมก็ไม่แน่ใจ มา ลองยิงแบบแนวล่าดูนะครับ ยิงจี้ อันนี้อันนี้ใกล้กว่า ยิงจี้ ยิงจี้โอ้โหแม่งสวยวะกระเด็นสวย เป้าไกลสุดนะครับตัวนี้ประมาณห้าสิบห้าเมตรได้ โอ้ยแม่นยำ อะไรจะขนาดนั้น เคลียร์ ไปเดี๋ยวเราไปดูเป้ากัน ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูเป้าแรกก่อนนะครับระยะสามสิบเมตรมา พร้อมยัง ไป นี่นะครับระยะสามสิบเมตรก็ รวมตัวกันได้สองหลุดหนึ่งนะครับเป้าประมาณนี้กลบุรี จะดูมันเข้าเป้าหรือไม่เข้าเนาะฝีมือไม่ดีนะครับ โชว์ตัวกล้องอย่างเดียว อ่าเดี๋ยวเราไปดูเป้าห้าสิบกัน อ๋อนี่เดี๋ยวแวะดูนี่ก่อน นี่นะครับก็ตรงเนี้ย มันจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก สามสิบเจ็ดเมตรได้นะจากตัวเป้าสามสิบนะครับด้านนู้นแล้วก็กระเถิบไปจะเป็นตรงนี้เออตรงนี้ตรงนี้นะครับห่างกันก็ประมาณสักสามเมตรเนาะ แล้วก็กระเถิบไปอีก ก็ประมาณสักสี่สิบ สี่สิบ สามสิบไปปลายสี่สิบนะผมให้ประมาณนี้นะสามสามเป้านะครับรวมกันเนาะ แล้วก็เป้านู้น อันนี้เป็นห้าสิบเมตรนะครับ รวมกันสองหลุดหนึ่งนะครับก็ฝีมือผมจะได้ประมาณนี้ประจำนะครับรวมสองหลุดหนึ่งรวมสามหลุดหนึ่งรวมสี่หลุดหนึ่งนะครับก็ ได้แค่นี้จริงๆนะสำหรับฝีมือของคนยิงนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นตัวเป้า เพชรเหล็กนะครับที่ตั้งอยู่แล้วก็อ่ะเดี๋ยวหันไปดูตรงนู้นหน่อยจากตรงเนี้ยระยะถึงปืนที่เราตั้งนะครับประมาณ ห้าสิบเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการยิงเจ้าตัวกล้องยิงเร็วนะครับ WG หนึ่งสองหก นะครับก็ตัวนี้ทำค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับในระยะใกล้ๆแต่ถ้าใครที่ต้องการเอาไปยิงละเอียดในระยะไกลๆเนี่ยอันนี้ผมไม่แนะนำเลยเนาะก็จะเหมาะกับสายยิงเพจนะครับยิงเป้าแบบนี้ยิงฝึกความเร็วหรือว่า จะเป็นพวกสายล่าก็ค่อนข้างเหมาะเลยทีเดียวนะครับเป้าอย่างที่เห็นเนาะ สี่นิ้วนะครับเอ้ยโทษทีประมาณสามนิ้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับใครสนใจตัวกล้องก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับอุปกรณ์อย่างอื่นก็มีให้บริการเนาะไม่ว่าจะเป็นไฟฉายขาทรายแท่นพาดปืนสโคปแคมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับยินดีเนาะยินดีให้บริการเนาะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนไปสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับดูคลิปกันจบแล้วใช่ไหมครับ สำหรับสมาชิกท่านใดที่อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการสั่งสินค้าผมแนะนำให้กดสามเหลี่ยมด้านล่างหน้าจอของท่าน หลังจากนั้นจะมีเบอร์โทรติดต่อและลิงก์ไลน์ของผมแสดงขึ้นมา หากท่านต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรตามเบอร์ที่แสดงไว้ได้เลยครับ หรือถ้าท่านจะพูดคุยกับผมทางไลน์ก็สามารถกดที่ลิงก์ไลน์ได้เลยครับ หลังจากนั้นกดเปิด เพียงเท่านี้เองครับท่านก็สามารถเป็นเพื่อนและพูดคุยกับผมในไลน์ได้แล้ว สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่ต้องการติดตามผมในเรื่องของ Facebook ส่วนตัวหรือว่า Facebook Fanpage ก็สามารถพิมพ์หาได้ตามนี้เลยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ